สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมานะคะ ก็อาจจะไม่เห็นหน้านะ เพราะว่าเราออกมาข้างนอกนะ ใส่แมสนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นสกุชชี่เอ่มเป็น bun medium in love นะคะ ชิ้นที่สองมีอยู่สี่ชิ้นรีวิวนะคะ ทุกคน ชิ้นที่สองก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทพิซซ่านะคะ ทุกคน แล้วชิ้นที่สามกับชิ้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ ทุกคน โมนิโมนิแบบ นี่นะคะ ก็จะมีแพ็กเกจด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นปอมปอมปูลิน แล้วก็เป็นคิตตี้นะคะ เลือกมาสองแบบสองลายนะ
ศูนย์
นุ่มๆนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ ก็มีอยู่สี่ชิ้นรีวิวนะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็เป็น bun in love นะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็น
เก้า
โดนัทนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ แล้วก็ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นโมนิโมนิอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คืออะไรก็คือสีเลอะนะ อันนี้คือเราซื้อมาเล่นเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะ คลิปขายอยู่ใน YouTube ช่องที่แล้วทุกคนปัดวิดีโอนี้ไปวิดีโอข้างล่างนะ ทุกคนจะเห็นเองงดทักมาถามว่า อันนี้ขายไหมอันนี้ขายไหม ไปดูวิดีโอข้างล่างนะคะ ทุกคนแค่
เกมได้สามสิบจิก
ปัดเลื่อนแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย